ดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนครับผม วันนี้เรามาเจอกันในวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้อง ตรงกับวัน เอ่อ หลังวัน เขาเรียกว่าอะไร ต่อต้าน ภัยแล้งและฝนแล้งเนี่ยมาสองวันนะครับพี่น้อง ซึ่ง ตรงกับวันที่ สิบหก เนาะ เอ้ย สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะครับผม เอาว่า ลุงคนสวนก็กำลังสนุกสนานกับการรดน้ำด้วย บัวรดน้ำประดิษฐ์จากท่อ นะครับ เอ่อ หนึ่งนิ้วลดไปหกหุนนะครับพี่น้องนะ นี่ นะฮะ จริงๆก็ทำไว้สำหรับรดแปลงผักนะ แต่อันนี้ก็เอามารด อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นแคป่านะครับพี่น้อง ต้นแคป่าลุงก็มาปลูกไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น มะม่วงแก้วครับพี่น้อง นี่ ก็ทำท่าเหมือนฝนตกนะฮะ สายไปสายมาอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นวิธี รดน้ำจากบัวรดน้ำประดิษฐ์นะครับ สนุกสนานมากครับ <laughs> ยังไม่มีเวอร์ชั่นใหม่ที่มันสนุกกว่านี้นะครับ ก็เอาเอาเวอร์ชั่นนี้ไปก่อน อ่า ลองมาดูอันนี้สิ ลองมาดูฝั่งนี้ ครับพี่น้อง นี่ นี่ก็มะม่วงแก้ว นะ ก็แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานี ปลูกมั่วกันไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นแถวเป็นแนวไว้ นะครับ ถัดไปก็จะเป็นกล้วย อ่า น้ำว้าแคระนะครับ หรือว่าน้ำว้าเตี้ยนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นยางนา ก็ปลูกเป็นแนวไว้นะครับผม ฝั่งโน้นก็เป็นมะนาว นะ อีกอันหนึ่งก็จะมีเครือกล้วยอีกเครือหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าคงจะมีของกินมา ให้กินเป็นระยะระยะ นี่ก็มะนาวอีกต้นหนึ่ง มีโอกาสก็มารดน้ำ นะครับผม เพราะว่าหัวเหวี่ยงที่ทำไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มาปรับปรุงนะฮะ มันก็เลยพิการไม่ได้ใช้นะฮะ นี่ท่อแนวท่อเนี่ย ก็เลยมาใช้วิธีลากสายแทน นี่นะครับ ตรงนี้ก็โล่งเหลือเกินนะครับผม เอาไว้กลับรถ <laughs> นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะมาดูนะครับว่า แปลงผักที่ทำไว้นะครับผม ก็พยายามรดน้ำตอนเช้านะครับผมที่แต่ว่าเช้ามากไม่ได้เพราะว่าลุงคนสวนใช้โซลาร์เซลล์ นะครับผมต้องรอแดด พอแดดปั๊มน้ำ ขึ้นมานะครับผมก็มารดน้ำแบบนี้ นี่นะครับ ก็เป็นแปลงที่ซ่อน แปลงผักที่ซ่อนไว้อยู่นะครับผมอยู่ใต้ กอหญ้าที่ลุงเกี่ยวเข้ามาปิดหน้าดินไว้นะครับผม เมล็ดที่หยอดหยอดยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับผม ก็มีแต่แบบที่เป็นต้นๆซื้อมาก็เอามาโผล่ ให้โชว์เป็นกำลังใจไปก่อนนะครับผม นี่ รถก็ไม่ยากครับผมสายไปสายมา นี่อย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นยางนา ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นต้นอะไรครับพี่น้อง อ่า แคป่าครับ แคป่านี่ ความจริงไม่ต้องไปรดหรอกอะไรป่าๆนี่ปล่อยทิ้ง <laughs> ปล่อยให้เขาหากินเอง อันนี้ก็แปลงผักของลุงคนสวนนะครับ อันแรกก็จะเป็น เอ่อปลูกทานตะวันไว้ เอาไว้ สวยงามนะครับผม อันถัดมาก็จะเป็นผักบุ้งจีน นะครับกลัวปลูกแล้วกลัวลืม ก็เลยเอาซองทิ้งไว้จะได้รู้ปลูกอะไรไว้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ พี่น้อง นี่ เมื่อเช้าลุงก็ให้ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ สูตรเสมอ ปุ๋ยชีวภาพนะครับทำจากในครัวนะครับ ผมเป็นน้ำซาวข้าว ใส่น้ำตาลแล้วก็หมักไว้ ห้าวันเจ็ดวันนะครับผม มีเยอะพอหุงข้าวทุกวัน มีน้ำซาวข้าวทุกวันนะครับผม นี่ครับพี่น้องทำไปนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น คูที่สองนะครับ ร่องแปลงที่สองนะครับ ที่ลุงคนสวน ก็มีพวก กล้วยแคระนะครับผมแล้วก็มี มะม่วงพันธุ์ดีนะครับ หลายต้นอยู่ตรงโน้นนะฮะ นี่นะครับ ตรงระหว่างคูนี่ลุงก็ลงพวกกล้วยไว้นะครับผมฝั่งนี้ลง ตรงนี้ลงลงเกษตรลำพูนนะครับผมที่ได้หน่อมาจากน้าสะอาดไว้เพราะว่า ต้นเล็กคล้ายๆต้นแคระเนี่ยครับผมแต่ว่าลูกใหญ่ ลุงก็ปลูกไว้ประมาณเจ็ดแปดต้นนะฮะตรงนี้ เนี่ยครับผมหญ้าขึ้นงามนะแต่แต่แต่กล้วยเดี๋ยวก็โผล่มา ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำว้ายักษ์ครับผมนี่ พักพวกแม่เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็ลุงก็เอาไปลึก ปลูกไปตรงโน้นแปดนอละฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวเอามาลงฝั่งนี้อีกด้วยนะครับเพราะว่าสางหญ้าแล้ว นะครับผม นี่ ก็ทำไปคิดไปนะครับผมว่าจะทำอะไรต่อ ตอนนี้แดดร้อนเนี่ยก็ทำท่าเดี๋ยวจะต้องไปนอนแล้ว <laughs> ไปทำงานในร่มแล้วนะครับผม นี่ ทำงานก็อย่าให้มันเหนื่อยนะครับผมเพราะว่าแก่แล้วเกษียณแล้วนะครับผม ก็ทำมันง่ายๆแบบนี้ อ่ะ เนี่ยนะครับผม เมื่อไหร่มีแดดก็มีพลังงานนะฮะเพราะว่าทางโน้นลุงมีโซลาร์เซลล์อยู่แปดแผงนะครับ ที่จะคอยขับปั๊มให้น้ำมันไหลมาทางนี้ นะครับผม ตรงนั้นก็เพิงหมาแหงนหลังน้อยของลุงสวนนะกับ ป้าเจ้าของสวนนะครับ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มีความสุขนะฮะในการทำสวน ในพื้นที่ของท่านนะครับ ผมมีอะไรประดิษฐ์สนุกสนาน เช่นบัวรดน้ำแบบนี้ ก็ทำเอานะครับ ผมนะไม่ส่วนไม่สงวนลิขสิทธิ์ด้วยนะเนี่ยนะ ใครอยากจะไปทำที่รดน้ำ ผักแปลงของตัวเองก็เชิญได้เลยนะครับ มีความสุขทุกท่านครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จากลุงคนสวนสวนพอเพียงตาซ้อนใจหวัดครับ